ปุ๋ยเด้
เอา
บ่อยากลงทุนหลาย
มีบอกหอยบ่ มีบอกหอยมีหยังบ่
บักหอยมีแต่เสรี
อยู่กับธรรมชาติคักๆนี่นี่พี่น้อง ยามมื้อเช้านี่เสียงกบเสียงเขียดเอ้ยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่ นี่เหี่ยวได้ยินเสียงบ่เสียงกบเสียงเขียดเสียงนกฮ้องแซว พี่สาวข่อยแล้วมากินมะขามแปรแล้วปลูกมะขามแปรไว้หน้าบ้าน ต้นมะขามแปรมะขามมะขามยักษ์มะขามมะขามยักษ์มะขามเทศยักษ์ อันนี้อันฝอ่า พันธุ์ฮอลแลนด์เด้อพี่น้อง เนี่ยฮอลแลนด์ ใบมะฮุ่งฮอลแลนด์มันจะบ่คือใบมะฮุ่งทั่วไปเนาะเนี่ยใบมันจะเป็นแบบนี้ต้นมะต้นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ โดกดกอยู่ในป่าพุ่นแห่งหลายนี่อยู่ปูแห่งหลายค่ะฮอลแลนด์ เดี๋ยวพาพี่น้องชมบรรยากาศ บ้านสวน นี่แต่ผู้เฒ่าอยู่อยู่อยู่กันสองเฒ่า อันนี้ทองอุไรสวยมาก อยู่กันสองเฒ่า อันนี้บ้านพี่เคยขอยเฮ็ดเองนี่พี่น้อง เราเฮ็ดเองออกแบบเองทำเองทุกอย่าง อันนี้ต้นต้นดอกแคไอ้ต้นดอกแคน่ะ แคแดงดอกใหญ่ๆอวบๆน่ะ อันนี้มะละกอพันธุ์ธรรมดา อันนี้มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์เบื้องเปรียบเทียบกันนี่ธรรมดากับฮอลแลนด์นี่ อันนี้ธรรมดาใบมันจะสวยๆ อันนี้ฮอลแลนด์นี่ ใบมันจะสวยใบใหญ่ อันนี้ฮอลแลนด์
แปดร้อย ทุเรียน เดี๋ยวมาใส่หยังบัด
ทุเรียนเป็นโรคที่
นี่คือคันผู้ว่านรุ่นเราสิใบใหม่ไหม
นี่ฮอลแลนด์พี่น้อง
ว่าหลาย
อืม
โอ
เนี่ยใส่ของหน้าแล้ว
้
ว่านผมว่านเห็นนะครับ
แต่น้องว่านหลายมันสิลวกเด้
สิไปลองเลย
ว่าบ่ได้พาไปเบิ่งสวนหนองเลยนะ
ย่านนี้นะ
สวนน้องใส่
อยู่พุ่นปลูกต้นไม้เต็มเลย
บังฮวงยังบ่บังฮวง
ฮะ
บังฮวงอ่ะ
บักฮวงก็มีอยู่พุ่นแล้วเอาวะ
อ๋อ
บ่อยู่เฮียนแห่งหลายอันนี้มันหยังนี่
ผักสาบ
อ๋อผักสาบป๊าด
อีนูน
นี่เด้
ผักอีนูน
แค่ที่ใส่บุญ
อัน
บุญมือใดก็
ซื้อพันธุ์มาปลูกมันบ่
แม่นซื้อหัวมันเงามัน
เต้
อืม
ป๊าดทำไมเอาไปปลูกอยู่หน้าใช่ไหม
อ๋อก็ของเขาก็มีแม่นบ่
บ่มี
นี่ดอกขาโคกมีแต่หน้าไผนิด
เป็นตะห่อข้าวต้มแซ่บเนาะใบมันเนาะ
อืม โลละสองร้อยนะ
อืม
ลูกหน่วย
ไอ้ไอ้หน่วยมันหน่วยกับดอก
อ่า
ไอ้เด็กพวกนี้
โอ้ยเลี้ยงไก่พร้อม
โอ้แบบจำกัดจำแขนเลยตัวนี้ไหม
มันไปใส่บ่ได้แล้ว
ตัวปล่อยมันยากแค่นี้
บ่ได้
เป็นหยังมันไปอ๋อมันไปเหีย
เกี่ยต้นไม้เบิด
<laughs>
เขาเอิ้นไก่หยังไก่พันธุ์หยังนี่
ไก่พันไข่
ได้เก็บไข่กินจักเที่ยไป
ไก่ กูเด็กเก็บได้มันหัวตะเลียง
เตี้ย
บ่ทันถึงปีจำ
ผู้ใดเลี้ยง
เขาแจกดิ
เขาแจก
ตัวใหญ่แท้มันพันนี่อย่างของมัน
อ๋อ
พันรถกับบ่แม่น
อย่างของมันตัวใหญ่แต่พูด
ผู้ใดเอามาเลี้ยงเติ้นเอ่อเต้ไอ้เต้มาเลี้ยงเต้บ่เขียบ
อืม เขาแจกเขามาเลี้ยงไว้นั่นแหละแต่ว่าสถานที่มันบ่เหมาะ
อ๋อผักสาบ
แจกมาแต่ขาย
อยู่บนปลูก
อาหาร
อันเฮ็ดเป็นซุ้มขึ้นอย่างดีแต่ว่าให้ไก่อยู่แทนที่คนสิมานั่งให้คนนั่งได้
มันได้นั่งดอกบ่มีลาดอก แต่มันเคยกันยุง
โอ้มันตัวใหญ่แท้
อยู่บนสวนพุ่นมันปลูกบักนัดสามร้อยต้นพุ่นเด้
บังนัด
อืม
สามร้อยต้น
อืมโห ตัวขี้ตัวนี่เด้อเบิ่ง
บ่ตัว
ปลูกไปเฮ็ดหยังฮอดสามร้อย
ผักสาบผักสาบ ผักสาบอีกมีสิบต้นหลุม
ปลูกไว้เฮ็ดหยังฮอดไปปลูกไว้หยังหลายแต่ฮอดสามร้อย
เดี๋ยวปลูกไว้เป็นมีเส้นแล้วบ้านเฮาบ่มีเด้
น่าจะได้ขาย
มันก็บ่ทันแน่ดอก
โอ้ปูปลาหน้าน้ำอุดมสมบูรณ์ทีนี้
สมบูรณ์ดอกเขามันบ่ได้ตัดมา
ผมตัดแล้วผมอะหญ้าไหมครับ
มันเน่า
หญ้าครับ
แต่ว่ามันตัดดูเลยมันก็อันนี้เนี่ยเขากลายพันธุ์ได้บัด
แค่นี้เด้อพี่น้องเฮงๆปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ
กลายพันธุ์มันสิเม็ดน้อยเลยวันเอาไว้ อืมตอนดู